เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่กับเกม Dynasty Warriors 8 หรือว่าเกม3ก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับมารอบนี้ผมจะพาเพื่อนไปเก็บอาวุธกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นคิวของเธอคนนี้แล้วนะครับนั่นก็คือเอี้ยงสีนั่นเองครับเป็นภรรยาของโจผีนะครับแล้วก็เป็นลูกสะใภ้ของโจโฉด้วยนะครับ ก็อาวุธของเธอเนี่ยจะเป็นครุยนะครับหรือว่าฟลูตนะครับก็แปลว่าครุย เรามาเลือกไม้เธอก่อนแล้วกันนะครับเธอเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ใช้ม้าขาวนะครับงั้นก็เอาม้าขาวให้เธอใช้เลยแล้วกันนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดครับชุดเนี่ยรู้สึกว่าผมเนี่ยจะชอบภาค 7 มากกว่านะครับงั้นเอาชุดภาค 7 ดีกว่านะครับสวยดีแล้วก็ save ไปครับส่วนด่านที่เราจะไปเก็บอาวุธกันเนี่ยก็ต้องเป็นด่านของวุยก๊กนะครับนี่เราก็จะมาเริ่มที่อาวุธ5ดาวก่อนแล้วกันนะครับก็อาวุธ5ดาวของเธอเนี่ยมันจะถูกซ่อนอยู่ในด่านที่มีชื่อว่าการก่อจลาจลที่ฮูโตนั่นเองครับก็เป็นภารกิจในเรื่องสมมุตินะครับก็คือด่านนี้แหละนะโอเคมาเลือกกันเลยโอเคครับ save ไว้กันเหนียวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ส่วนระดับในการเก็บอาวุธนะครับระดับยากเนี่ยเราก็ต้องเล่นระดับ hard ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่า normal easy เนี่ยไม่ได้นะครับก็ต้องระดับ hard ขึ้นไปเท่านั้นหรือใครจะเอา Chaos หรือว่า Ultimate ก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครเทพนะครับแต่ว่าผมเอาระดับ hard ก็พอแล้วนะครับมันจะได้ไม่ต้องยุ่งยากเกินไปแล้วก็ส่วนของเงื่อนไขในการปลดล็อกอาวุธ5ดาวของเอี้ยงสีนะครับก็คือเราต้องเจอโจจูนะครับให้ได้2ครั้งนะครับอย่างน้อย2ครั้งก็ถือว่าเป็นอันจบภารกิจนะครับเราก็จะได้อาวุธ5ดาวมาแล้วโอเคครับ save ไว้เหมือนเดิมนะครับก็ไม่รู้ว่า save ไปกี่ครั้งแล้วนะครับไปเริ่มกันเลย ภารกิจครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับแค่พบโจจูให้ได้2ครั้งก็พอแล้ว ก่อนนั่นแหละนะครับภารกิจของเรา มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนขอตัวละครเอี้ยงสีผมมานะครับผมก็มาจัดให้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจจะทำอยู่แล้วเขาก็ขอมาได้แบบถูกจังหวะมากเลยนะครับ ก็พอดีเลยไหนๆเราก็จะทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาเนี่ยขอมาพอดีก็เลยจัดให้ซะเลยนะครับ มาจัดมา เอี้ยงสีเนี่ยนะครับถ้าโจมตีของเธอเนี่ยมันจะเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างสายเวทกับสายโจมตีเร็วนะครับ คือตัวของเธอเนี่ยมันจะมี buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ก็คือพลังโจมตีเนี่ยเราจะเพิ่มแบบเยอะมากแล้วก็ความเร็วโจมตีเราจะเพิ่มแบบมหาศาลมากเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับว่าถ้าเป็นวงกว้างค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่ามันจะใช้ได้ไม่ค่อยแบบถูกจังหวะสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันควบคุมยาก แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเข้ามือแล้วเนี่ยมันก็ดีนะครับเอา วัดเดอะเอา หาย ไปไสกันเหรอ อ๋อผมลืมไปนะครับด่านนี้มันเป็นด่านของพวกผู้ใช้เวทมนต์นะครับอย่างโจจูเนี่ยเขาก็จะโชว์ลูกเล่นประมาณนี้นะครับลูกเล่นแบบว่ามนต์ดำอะไรของเขาเนี่ยนะสื่อให้รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ใช้วิชาที่แบบว่า บำเพ็ญตบะมาแก่กล้าแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่ารอบรู้นะครับเรื่องวิชามนต์ดำอะไรพวกนี้แหละนะครับโจจูเนี่ยในตามประวัติศาสตร์นะครับบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้วิเศษนะครับที่สามารถเรียกฟ้าเรียกฝนอะไรมาได้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่าโจจูเนี่ยเขาไม่เคยปรากฏตัวมาในสามก๊กเล่มหลักเลยนะครับแต่ว่าจะปรากฏตัวมาในสามก๊กเล่มเสริมซะมากกว่านะครับเท่าที่ผมเนี่ยเคยอ่านเจอนะครับ ก็คือบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยโจจูนะครับก็ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้โจโฉดูจนโจโฉเนี่ยตกใจถึงขนาดที่ว่านั่งอยู่บนบัลลังก์ดีๆเนี่ยถลายลงมาเลยนะครับคือตกใจจัดนะประมาณนั้นแหละนะครับก็เช่นแบบว่าเอาพู่กันเนี่ยไปวาดบนผนังเป็นรูปมังกรนะครับแล้วก็เอามือเนี่ยล้วงเข้าไปตรงผนังที่วาดมังกรนะปรากฏว่าเป็นมังกรออกมาจริงๆนะ และไหนจะเอาแบบว่าเอาผ้ามาคลุมจานเปล่าๆนะครับแล้วพอผ่านไปสักพักก็เอาผ้าออกนะครับปรากฏว่าเป็นผลไม้เต็มจานเลยนะแล้วก็ไหนจะทำให้แพะตัวเมียเนี่ยมีเครานะครับก็คือการเอาหัวแพะตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยมาเรียงต่อกันนะครับและจากนั้นนะครับแพะตัวเมียก็มีเครามาตลอดจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ก็นะเป็นนิทานของจีนนะครับอย่าไปหาแก่นสารอะไรมากมายนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่ามันใช่เรื่องจริงไหมนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ในตอนที่เราเจอโจจูครั้งแรกแล้วเนี่ยเราก็ต้องเจอเขาเนี่ยครั้งที่2นะครับให้ได้ก่อนเวลา5นาทีนะครับถ้าเกิดว่าหมดเวลา5นาทีไปเนี่ยเราก็จะไม่ได้อาวุธ5ดาวมาเลยนะครับก็ต้อง restart เล่นใหม่ ก็นั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากเล่นใหม่คุณก็ต้องทำเวลาให้มันดีหน่อย มาจัดมาไอ้พวกนี้เป็นทหารมายานะครับเหมือนเดิม ไอ้พวกนี้เป็นพวกของพวกของเตียวก๊กเนี่ยเป็นกลุ่มโจรกบฏพวกผ้าเหลืองเนี่ย ใช่หรือเปล่าใช่จริงด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห <laughs> พอไม่ได้เพิ่มบัคแล้วมันตีช้าเลยนะครับโอ้โห ขุยสังหารเนี่ยปาไปปุ๊บตายเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ มานะครับม้าผมนี่บอกเลยว่าม้าเดียวกันกับจูล่งนะครับเป็นความสามารถเหมือนกันเลยก็คือเวลาเราอยู่บนหลังม้าเนี่ยแล้วมีอะไรมาโจมตีเรานะครับเราจะไม่ชะงักแล้วก็จะไม่ตกจากหลังม้าเลยนะครับ นอกจากว่า <laughs> เราจะลงจากหลังม้าซะเองเนี่ย อันนี้เป็นมุโซลอยฟ้านะครับกล่อมให้หลับ อันนี้เป็นเตียวโป้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะชื่อเตียวโป้นะครับเอา โอ้ยอะไรอะไรนี่ไงจบแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เตียวก๊กไอ้สามตระกูลเตียวนะครับเป็นผู้นำของกลุ่มกบฏโจรพวกผ้าเหลืองนะครับ ไม่ตายอีกหนึ่งสองจับลำจับเตียวก๊กลำนะครับนี่ไง เดี๋ยวปาคุยไปก่อนนะครับ ปาคุยไป เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับชุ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 บ ติดสตอมรัดด้วยครับโอเคสวย จัดมา คือเริ่มแรกเนี่ยเราก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ามันจะมีบอกให้ไปหาโจจูนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยแหละนะครับ ทำไปไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ทันนะครับถ้าเกิดว่าเรารักษาเวลาดีๆเนี่ยยังไงก็ทันอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เนี่ยโอเค ตรงนี้จะมีโจโฉโผล่มานะครับจำได้โอเค ก็ฆ่าเขากันครับโจโฉเนี่ยก็นะครับในใจลึกๆเนี่ยก็อยากได้เอี้ยงสีมาเป็นภรรยาเหมือนกันนะครับแต่ว่าโจผีเขาเร็วกว่าไงนะ <laughs> ก็เลยซิลตัดหน้าไปนะครับจากนั้นมาเนี่ยโจโฉก็รู้สึกว่าระแคะระคายในตัวลูกชายคนนี้มากเลยนะครับ ก็นะครับผู้หญิงคนเดียวนี่แย่งกันหูหลับตับไหม้กันเลยทีเดียวโจโฉนี่รสนิยมเขามันก็แปลกนะครับชอบผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ยอาวุธเท่ว่ะนะเก็บมา เท่มากอาวุธอันนี้นะครับโอเคเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีภารกิจบอกนะครับให้เราเนี่ยไปหาโจจูนะครับ ก็นั่นแหละนะครับตรงที่มันกระพริบกระพริบบอกเนี่ย ก็เล็งม้าไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมายจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากัน นี่แหละโจจูมันจะปรากฏตัวครั้งแรกก็ตรงนี้นะครับ เราก็มาดักรอเขา เปิดสุดยอดมุโซเลยครับมีเยอะมีเยอะใช้ได้เรื่อยๆนะครับแต่ก่อนที่เราจะใช้สุดยอดมุโซเนี่ยก็ต้องเพิ่ม buff สักก่อนนะครับแล้วก็ใช้ มันจะได้แรงแบบแรงสุดๆไปเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยนะครับ ก็มันก็จะมีฉากให้ดูนะครับว่า พวกเราเนี่ยเจอโจจูนะครับครั้งแรกก็ตรงนี้แหละ อันนี้ก็คือครั้งแรกนะครับครั้งแรกเนี่ยจะเป็นฉาก แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยก็จะเป็นแบบเจอแบบตัวๆเลยนะครับก็คือเราต้องสู้นั่นแหละนะครับ อันนี้คือเราเจอครั้งแรกไปแล้วก็ skip ไปเลยนะครับโอเคครั้งแรกเราก็เจอแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือครั้งที่2ก็โจจูเนี่ยจะไปรอเราอยู่ที่ฐานใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ไปหาเขากันครับ ไปเลย นี่แหละเงื่อนไขนะเจอครั้งแรกก็เจอตรงฉากนี่แหละนะครับ เจอครั้งที่2ก็เจอตอนอยู่ในสนามรบเนี่ยเราต้องสู้กันนะครับแล้วก็พอเราไปถึงฐานใหญ่ของเขานะครับเราอย่าเพิ่งไปฆ่าเขานะครับต้องรอให้เขาเนี่ยพูดจบก่อนนะครับพอเขาพูดจบเสร็จปุ๊บเนี่ยอาวุธก็จะไปเกิดตรงด่านแรกที่เราจากมานั่นแหละนะฮะเราก็ต้องควบม้าไปเก็บถึงนู่นเลยนั่นแหละนะครับตรงที่เราเนี่ยเพิ่งออกมานะครับตั้งแต่ด่านแรกๆเลย ก็นะครับไกลจริง โอเคเดี๋ยวผมล่อมาให้มันมารวมกันก่อนแล้วกันนะครับพวกตั๋งโต๊ะพวกอะไรพวกเนี้ย โอ้อันนี้หัวหยงนะครับ หัวหยงตัวเบลเลอร์เลยว่ะ เดี๋ยวนะผมใช้มุโซอะไรเล่นดี เอามุโซนี้แล้วกันนะครับ มุโซขั้นแรก อ๋อนี่ตั๋งโต๊ะกับอ้วนเซี่ยวนะครับ เพิ่ม buff ไปก่อน เยงสีเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่ตีค่อนข้างเร็วอยู่พอสมควรนะถ้าเพิ่ม buff เนี่ย แล้วท่าส่วนมากจะเป็นท่าแบบท่ากวาดนะครับก็เป็นสายเวทผสมสายพลังโจมตีเร็วนะครับนั่นแหละ เอาตั๋งโต๊ะ คว่ำไปซะ ไอ้อ้วน โอ้ยไม่เป็นไรอีก นี่เลย เจอนี่มุโซกล่อมให้หลับเอากล่อมผิดตัว What the ไปกล่อมผิดตัวนะครับ โหตั๋งโต๊ะก็ไม่เป็นไรเลยว่ะ อะไรละเนี่ยอันนี้เป็นมุโซขั้น2นะครับ มาบรรเลงเพลงรักนะครับ ดังกีบดอกท้อล่วงโรย ไม่เป็นไรอีกโอ้โหเหลืออ้วนเซี่ยวกับหัวหยงนะครับ ไอ้ท่าเป็นอาวุธของเธอเนี่ยมันสามารถกดค้างได้ด้วยนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับลูกระเบิดออกมาช่วยเราโจมตีนะครับ โอเคมาจบเหลืออ้วนเซี่ยวแล้วอ้วนเซี่ยวเอ้าไม่โดนนะครับไปเตะใครว่าไม่คุณ เนี่ย เตะถูกตัวแล้วนะครับ1 2มาจับมา เนี่ยดูดมาเรียบร้อย โอเคมา ไปหาโจจูกันครับแต่ก่อนที่เราจะผ่านโจจูไปนะครับก็ต้องมาผ่านไอ้แมลงสาบก่อน แมลงสาบลิโป้นะครับ มันจะเหนียวเกินไปแล้วลิโป้เนี่ย อุ้ยเอาว่ะอาวุธลิโป้แพ้ทางผมด้วยนะครับมาลิโป้จะโดนผู้หญิงฆ่าตาย <laughs> โอ้เย่งสีนี่ถือว่าเป็นตัวทลายสตอมนัทได้ดีตัวหนึ่งเลยนะครับแป๊บเดียวสตอมนัทจะหายแล้วเนี่ยเห็นไหม1 2 3 4นี่หายแล้วเรียบร้อยมา ลิโป้ก็สีมงเท่งนะครับ นี่ จบเรียบร้อยโอเคครับ ต่อไปก็พื้นที่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็นพวกของเล่าปี่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสงสัยว่าไอ้พวกนี้ไอ้พวกตั๋งโต๊ะไอ้พวกลิปโป้โจโฉมันมากันยังไงนะครับมันเป็นมนต์ดำนะครับมันเป็นมนต์ดำคล้ายๆกับภาพมายาของโจจูนั่นแหละนะครับที่เขาเนี่ยเสกออกมาให้เราต่อสู้นะครับ ก็เราจะเห็นไอ้พวกที่จากไปแล้วเนี่ยมาสู้กับเรานะครับก็มันเป็นภาพลวงตานั่นแหละนะ มันไม่ใช่ของจริง ก็เขาเป็นคนที่มีอิทธิฤทธิ์นะครับในตามประวัติศาสตร์โจจูเนี่ย เรียบร้อย อุ้ยเตียวหุยเตียวหุยรอดเหรอ รอดทำไมเนี่ยเนี่ยมาแล้วโว้ยนะ แม่จะจับลำเตียวหุยลำโอ้ อย่าดื่มสุราให้มากไม่งั้นจะเจอจุดจบแบบนี้นะครับ โอเคครับเรียบร้อยมา ต่อไปก็โจจูแล้วนะครับเราก็เข้าไปฐานใหญ่เขาแต่ว่าเราอย่าเพิ่งฆ่าเขานะครับ ก็แค่เข้าไปทักทายเฉยๆรอเขาพูดจบแค่นั้นนะครับอาวุธก็เกิดแล้ว มา โจจูเจ๊มาหาแล้วจ้ะ โอเคมาทีนี้เราก็ต้องรอให้เขาเนี่ยพูดจบเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวอาวุธก็จะเกิด พูดเร็วๆพูดเร็วๆ พูดเร็วๆอย่าไปเก็บอาวุธแล้วเร็วๆเร็วๆโอเคอาวุธเกิดแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลยแล้วกันเนี่ยมันก็จะไปอยู่ตรงพื้นที่ที่แรกที่เราเนี่ยจากมานะครับ ก็เนี่ยอยากไปเอาอาวุธก็ต้องวนกลับไปที่เดิมเลยนะโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปเก็บอาวุธเลยแล้วกันนะครับโอเคมาผมก็ควบม้ามาถึงแล้วนะครับนี่มันจะมาปรากฏตรงนี้เลย เฮ้ยเอ้า โหเก็บไม่ได้นะครับอ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าอาวุธในคลังเราอะเต็มนะครับพอเราขายอาวุธที่เราไม่จำเป็นเสร็จแล้วนะเราก็ค่อยมาเก็บก็ได้นะครับก็นั่นแหละนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็เก็บปุ๊บแล้วก็เล่นให้จบนะครับไม่ใช่เก็บปุ๊บกดออกไม่ใช่นะโอเคมาก็ถือว่าผมเก็บไปแล้วแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวขอตัดไปเลยแล้วกัน โอเคครับมาต่อไปก็ถึงคิวของอาวุธ6ดาวไปแล้วนะครับมันก็จะพิเศษหน่อยครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในด่านของวุยก๊กนะครับแต่ว่ามันจะไปอยู่ในด่านของ Other นะครับหรือว่าอื่นๆก็คือด่านตรงนี้แหละนะครับของเอียงสีโดยอาวุธ6ดาวของเอียงสีนะครับมันก็จะถูกซ่อนอยู่ในเรื่องข้างล่างตรงนี้นะครับเป็นในเรื่องที่ปลดล็อกพิเศษนะครับจากการที่เราเนี่ยเล่นในเรื่องหลักในเรื่องสมมุติแล้วก็ในเรื่องเสริมของแต่ละก๊กเนี่ยทั้ง3ก๊ก4ก๊กนะครับก็คือรวมจิ้นก๊กด้วยนั่นแหละนะครับสรุปง่ายๆก็คือต้องเล่นให้ครบทั้ง4ก๊กนั่นแหละนะครับถึงจะปลดล็อกด่านพิเศษตรงนี้ออกมานะครับก็ทำนองนี้แหละครับเท่าที่ผมรู้มานะส่วนด่านที่เราจะต้องไปเก็บอาวุธ6ดาวของเอี้ยงสีเนี่ยมันจะอยู่ในด่านนี้ครับที่มีชื่อว่าการโจมตีระยะประชิดที่ผาแดงนะครับก็จะเป็นยุทธการผาแดงที่อ้วนเสี้ยวเนี่ยนำทัพมานะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าไอ้อ้วนเสี้ยวเนี่ยมันนำทัพมาผาแดงทำไมนะครับในตามประวัติศาสตร์เนี่ยไม่เห็นบันทึกบอกไว้เลยนะครับก็มันเป็นในเรื่องที่แต่งขึ้นนะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับก็ในเรื่อง Other นะครับหรือว่าอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นมุมมองของแต่ละคนนะครับที่ในเรื่องหลักเนี่ยเราไม่ได้เล่นนะครับก็อย่างเช่นมุมมองของตั๋งโต๊ะมุมมองอ้วนเสี้ยวมุมมองจกหยงมุมมองเบ้งเฮกมุมมอง เตี๋ยวเซียนมุมมองลิโป้อะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นมุมมองของแต่ละคนนั่นแหละนะโอเคมาเราก็จะมาเลือกด่านนี้ครับเป็นฝ่ายของอ้วนเสี้ยวนะครับในภารกิจครั้งนี้ก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับผมเล่นเองผมยังแปลกเลยโอเคมาเราก็มาฟังเงื่อนไขกันก่อนแล้วกันนะครับในการได้อาวุธ6ดาวมานั่นก็คือเราต้องฆ่าฮันตงนะครับแค่นั้นจบจบเลยครับไม่มีอะไรมากสังหารฮันตงให้ได้นะครับนั่นแหละนะจบเลยโอเคมา เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับก็ในภารกิจครั้งนี้นะครับที่ปลดล็อกอาวุธ6ดาวของเธอเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะครับก็แค่สังหารฮันตงให้ได้ก็พอแล้วนะครับแค่นั้นจบเลยนะไม่มีอะไรมากเลย เริ่มฉากมาก็นะเล่นไปเลยเล่นไปตามภารกิจเลยนะครับพอเราเล่นไปสักพักนะครับเดี๋ยวมันจะมีข้อความที่ขึ้นมาบอกว่าให้เราเนี่ยขึ้นเรือไปบุกพวกของซุนเซ็กนะครับที่อยู่ตรงข้ามนั่นแหละนะครับ แล้วพอเรือมันเข้าประชิดฝั่งแล้วเนี่ยก็คือมันจะไปชนกับฮันตงพอดีเลยนะครับเราก็ไม่ต้องไปหาฮันตงที่ไหนไกลเลยนะครับฮันตงมันจะไปยืนรอเราอยู่อีกฟากหนึ่งเลยนั่นแหละนะครับ ก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากในภารกิจครั้งนี้ เริ่มเกมมาก็นะเหมือนเดิมก็เล่นไปตามภารกิจเลยนะครับก็คล้ายๆกับภารกิจแรกนั่นแหละแต่ภารกิจครั้งนี้มันจะง่ายกว่านะครับ อันนี้เป็นซุนกวนนะครับโอ้โหซุนกวนมาเดี่ยวเองเลยนะครับสุดยอดไปเลย โอ้ <laughs> เอาวะถือว่าเสมอกัน นี่ไง แต่โทษที่ว่าไหวพริบข้าดีกว่าเยอะอ้าว เอาวะซุนกวนมุโซนะครับเพื่อเป็นเกียรติเราจะดูนะครับดูการเติบโตของซุนกวน ในภารกิจครั้งนี้นะครับในยุทธการผาแดงตรงนี้เนี่ยซุนเซ็กมันยังไม่ตายเลยนะครับ โคตรแปลกแปลกมากนะครับแปลกสุดเกินจะคิดได้เลยนะครับโอเคมาจิวยี่มันก็ออกคำสั่งแล้วนะครับมันจะส่งใครมานะ ผมว่าไอตัวข้างล่างมันน่าจะมาก่อนนะแล้วตัวข้างบนค่อยมาทีหลังงั้นเรามาดักไอตัวข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับรอมันมา ระหว่างรอก็วอร์มท่าไปก่อนนะครับท่าเธอมันมีอะไรมั่งม้าอย่าบังสิจ๊ะไม่เอาไม่เอาโอ้โดดสองทีโดดโคตรสูงเลยนะครับอ๋อตรงนี้เป็นพวกของเต็งฮองนะครับเต็งฮองกับแม่ทัพกำเหลง มา
Show you how I feel.
ยุทธการตรงนี้เนี่ยกำเหลงเขาก็สำคัญนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่านำทัพเรือประชิดกับโจโฉแล้วก็ชนะมาหลายครั้งมากเลยนะครับ เพราะว่ากำเหลงเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านทางน้ำอยู่แล้ว เรียบร้อยนะครับเหลือเต็งฮอง มาเต็งฮอง กล่อมให้หลับซะหน่อยนะครับท่านผู้เฒ่าเต็งฮอง อายุก็นะครับ อายุในภารกิจครั้งนี้เขาก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 50-60 ละมั้งนะครับเพราะว่า ในตอนที่ในยุคของซูมายี่เนี่ยเขาอายุประมาณ80แล้วนะครับโอเคเราเคลียร์พวกเต็งฮองแล้วก็กำเหลงเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ตรงกลาง มาดูซิว่าไอ้จิวยี่เนี่ยมันส่งใครมางัดกับเรานะครับ มา มาเลยมาเลย มาก็กลัวไปช้าเหลือเกิน เฮ้ยทำไมช้าอย่างนี้อ๋อ ต่อไปเป็นพวกของหุยกาย เป็นแม่ทัพทหารเสือแห่งงอกกนะครับ มาจับอุยกายลำหน่อยเป็นไงไม่เอาดีกว่านะครับสุดยอดมุโซไปเลย นี่ จัดมา เป็นหมู่แล้วก็กว้างมากแล้วก็เร็วพอสมควรนะครับ โอ้โหแล้วก็นะครับท่าของเธอเนี่ยมันจะค่อนข้างสวยนะครับไม่ว่าจะเป็น <laughs> ส่วนเว้าส่วนโค้งตรงไหนก็ตามสวยหมดเลยนะครับเอี้ยงสีเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าสาวสวยมากเลยนะครับเป็นผู้หญิงในอุดมคติของชาวฮั่นนะแต่ก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับอุยซีนะครับในตามประวัติศาสตร์เนี่ยบอกว่าอุยซีเนี่ยเขาไม่ใช่รสนิยมของชาวฮั่นในสมัยนั้นนะครับที่ตัวคล้ำแล้วก็ผมบลอนด์นะครับผมบลอนด์เหมือนชาวตะวันตกอะไรพวกนี้นะเพราะว่าอุยซีเนี่ยเขาเป็นเชื้อสายเกียงนะครับไอ้พวกเผ่าเกียงเนี่ยเป็นเผ่าไหนก็เป็นเผ่าของที่ไอ้มาเทงนะครับพ่อของมาเฉียวเนี่ยเคยไปแต่งงานกับชนเผ่าเกียงนะครับแต่ว่าไอ้มาเฉียวเนี่ยมันดันเกิดออกมาได้ยีนของคนเป็นพ่อที่เป็นคนจีนไงมันก็เลยแบบว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกับคนจีนมากนักนะครับแต่ตอนเด็กๆเนี่ยก็มักจะโดนล้ออยู่ตลอดนะครับว่าไม่ใช่จีนแท้สกปรกนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับแต่มาเฉียวเนี่ยก็ใช้ชีวิตในวัยเด็กแบบว่ามีพ่อเนี่ยคอยปลอบนะครับเขาก็เลยแบบว่าโตขึ้นเนี่ยเป็นคนติดพ่อมากเลยนะครับมาเฉียวเนี่ยโอเคครับมันก็มีข้อความเนี่ยให้เราขึ้นเรือไปแล้วนะครับเราก็ควบม้าขึ้นเรือไปเลย เอาไอ้เล่าปี่มาไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเล่าปี่มาไงวะช่างแม่งนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้ผมเล่นมุมมองของแต่ละคนนะมุมมองเบ้งเฮกจกหยงตั๋งโต๊ะอะไรพวกเนี้ยก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยมาเล่นให้ดูนะครับถ้าเกิดว่ามีคนสนใจนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่สนใจอะไรยังไงกันเนี่ยก็มองข้ามไปได้นะครับในเรื่องตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับในเรื่องหลักในเรื่องสมมุติอะไรทั้งนั้นนะครับเป็นมุมมองที่ถูกแต่งขึ้นของแต่ละคนนะครับนั่นแหละนะ ก็ประมาณนั้นแหละมา จัดมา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  มาครับนี่ครับไอฮันตงเนี่ยมันก็จะรอเราอยู่ข้างบนนี้นะครับอ้าว อ๋ออยู่ข้างล่างลืม <laughs> กระโดดลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ย มา สังหารฮันตงครับเรียบร้อยจบอาวุธ6ดาวก็เกิดแล้วนะครับ1 2 3 4 5อุ้ย มามามา1 2เฮ้ย จับลำหน่อยเอ้าจับลำผิดตัวนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะจับใหม่ก็ได้มา เฮ้ยเอ้ยเรียบร้อยจบครับ โอเคทีนี้เรารออาวุธเกิดเลยนะครับเดี๋ยวอาวุธก็เกิดเองแหละ เดี๋ยวรอเลยรอก่อนเลย รอก่อนรอก่อน รอมันพูดกันจบก่อนนะครับ เอายังพูดกันไม่จบอีกเหรออุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลกเป็นไรแหลกมาเนี่ย <laughs> เฟรมมันตกเหรอเมื่อกี้แหลกนะครับแหลกเล็กน้อยถึงปานกลาง โอเคอาวุธเกิดแล้วนะครับมาเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลยไปอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ตรงกลางเกือบกลางนั่นแหละนะครับไปอยู่ตรงนู้น โอเคเดี๋ยวไปเก็บกันนะครับนี่ครับอาวุธของเราเนี่ยมันจะมาปรากฏตรงนี้นะครับระหว่างทางผมลืมบอกนะครับเราต้องกำจัดไอ้พวกแม่ทัพแล้วก็ไอ้ป้อมธนูด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวประตูไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ยอมเปิดนะครับ ก็คือเราต้องกำจัดทั้งแม่ทัพแล้วก็ป้อมธนูด้วยมันถึงจะเปิดนะครับ นี่ครับอาวุธ6ดาวเรามันจะมาอยู่ตรงนี้ เก็บตึบเรียบร้อยนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วแต่รู้สึกว่าด่านมันจะค่อนข้างสั้นนะครับงั้นเดี๋ยวผมเล่นให้จบตาหนึ่งเลยแล้วกันนะ งั้นเราไปเคลียร์ซุนเซ็กกันดีกว่านะครับด้วยสุดยอดมุโซ ที่เบ่งพลังมาแต่ไกล ซุนเซ็กจะไม่รอดแน่เอาหวัดดีเตียวหุย หวัดดี มา ขอจบเลยแล้วกันนะครับ ซุนเซ็กเตรียมตัวตายซะ เตรียมตัวตายซะมาแล้ว อุ้ยรู้จักไหมขลุ่ยอันนี้ ขนาดผีเสื้อสมุทรยังเคลิ้มมาแล้ว <laughs> เราเล่นนะ โอเคเอาซุนเซ็กไปไหนวะโอ้โหตัวแดงมาเลยนะครับจับซุนเซ็กลำ เดี๋ยวขอเพิ่มพับมหาภัยก่อนนะครับ เอ้ยมาแล้วเว้ย งัด โอเคจบเรียบร้อยนะครับ ซุนเซ็กก็เสียชีวิตลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชัยชนะเป็นของอ้วนเสี้ยว <laughs> โคตรแปลกเลยว่ะเนี่ยเหลือเชื่อมากเหลือเชื่อจริงๆ ก็ในเรื่องไอ้พวกนี้นะครับใครอยากดูเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูถ้าเกิดว่าอยากดูกันนะ ถ้าเกิดไม่อยากดูก็มองข้ามไปก็ได้นะครับในเรื่องตรงนี้ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก โอเคครับมาเราก็มาดูหน้าสรุปผลอาวุธของเอี้ยงสีกันนะครับว่ามันชื่ออะไรแล้วก็มีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับ ก็อาวุธของเธอเนี่ยแน่นอนครับมันก็ต้องเป็นขลุ่ยอยู่แล้วนะครับหรือว่าฟลูตนะครับอยู่ไหนวะนี่ครับขลุ่ยโอเคเรามาเริ่มที่อาวุธ5ดาวก่อนแล้วกันนะครับว่ามันชื่ออะไรแล้วก็มีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับเรามาเริ่มที่ชื่อกันก่อนแล้วกันนะครับชื่อของมันเนี่ยมันจะอ่านว่า Pearl Flute นะครับหรือว่าขลุ่ยไข่มุกนั่นแหละนะครับเป็นชื่อที่ค่อนข้างไพเราะพอสมควรเลยนะครับส่วนพลังโจมตีเนี่ยก็ประมาณ37ครับก็ถือว่าเหมาะกับเธอแล้วนะครับก็เป็นผู้หญิงนี่เนาะมันไม่ต้องตีแรงอะไรนะครับก็เน้นความคล่องตัวเป็นหลักนะครับดีที่สุดแล้วสำหรับตัวผู้หญิงนะครับโอเคเรามาดูคุณสมบัติกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างคุณสมบัติแรกนะครับก็คือ Frost นะครับหรือว่าความเย็นนะครับความสามารถของมันนะครับมันได้บอกไว้ว่าเมื่อเราโจมตีศัตรูไปมากๆเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยถูกแช่แข็งนะครับแล้วก็อันที่2ครับมันจะอ่านว่าชีนะครับหรือว่าโซ่ตรวนนะครับเมื่อเราโจมตีศัตรูไปมากๆนะครับศัตรูเนี่ยมันก็จะถูกดูดมารวมตัวกันอยู่ข้างหน้าเรานะครับคล้ายๆกับว่าศัตรูเนี่ยถูกโซ่ตรวนเนี่ยตึงไว้มาอยู่ข้างหน้าเรานั่นแหละนะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับมันจะอ่านว่า protection นะครับหรือว่าการรักษานะครับหรือว่าการป้องกันส่วนความสามารถของมันนะครับมันได้บอกไว้ว่าพลังป้องกันของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่ออาวุธของเราเนี่ยมีธาตุเหมือนกันนะแล้วก็อย่างที่4นะครับอย่างสุดท้ายมันจะอ่านว่า swiftness นะครับหรือว่าความว่องไวนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับเมื่อเราเนี่ยใกล้ตายนะครับแล้วก็ลุกขึ้นจากพื้นดินนั่นแหละนะครับโอเคก็จบแล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วต่อไปก็ถึงคิวของอาวุธ6ดาวกันบ้างนะครับว่ามันชื่ออะไรแล้วก็มีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับเรามาเริ่มที่ชื่อก่อนแล้วกันนะครับชื่อของมันเนี่ยมันจะอ่านว่า Spring Thunder นะครับหรือชื่อไทยนะครับจะอ่านได้เท่ก็ประมาณแบบว่าฟ้าคะนองฤดูใบไม้ผลินะครับประมาณนี้แหละนะฮะส่วนพลังโจมตีก็44นะครับถือว่าเยอะอยู่พอสมควรครับโอเคเราก็มาดูคุณสมบัติกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็คือ Thunder นะครับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าสายฟ้าฟาดฟ้าสนั่นอะไรพวกนี้นะครับ Thunder ความสามารถของมันนะครับมันได้บอกไว้ว่าเมื่อเราโจมตีศัตรูเนี่ยจะมีโอกาสเรียกสายฟ้าลงมาช็อตศัตรูนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับมันจะอ่านว่าโจนะครับหรือว่าการกระแทกนะฮะความสามารถของมันนะครับมันได้บอกไว้ว่าเมื่อเราถูกศัตรูโจมตีนะครับจะมีสายฟ้าเนี่ยสะท้อน damage กลับไปหาศัตรูนะครับก็ถือว่าดีมากเลยแหละนะครับท่านี้ต่อมาอย่างที่3นะครับมันจะอ่านว่า up flap นะครับหรือว่ายกระดับเกจมุโซของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นกว่าปกตินะครับเมื่อเราเนี่ยสามารถเอาชนะศัตรูได้นะครับต่อมาคุณสมบัติที่4นะครับมันจะอ่านว่า agility นะครับหรือว่าความคล่องตัวความสามารถของมันนะครับบอกไว้ว่าปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้นะครับเมื่อเราเนี่ยตีลังกาได้สำเร็จนะครับก็คือเราล้มลงไปแล้วก็กดกระเด้งขึ้นมาให้มันเร็วๆนะครับ ก็มันจะเป็นการแบบว่าทำให้พลังโจมตีของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆแค่นั้นเองนะครับแล้วก็คุณสมบัติสุดท้ายนะครับมันจะอ่านว่า Wiggle นะครับหรือว่าความกระฉับกระเฉงนะครับความสามารถของมันนะครับมันได้ระบุไว้ว่าคลื่นกระแทกอาจถูกปลดปล่อยออกมานะครับเมื่อเราเนี่ยได้รับความเสียหายจากศัตรูนะครับอารมณ์คล้ายๆกับความสามารถของโจนะครับที่เราเนี่ยจะปล่อยสายฟ้าสะท้อน damage กลับไปหาศัตรูนะครับแต่ว่า Wiggle เนี่ยมันจะสะท้อนกลับไปเป็นลมแทนนะครับก็คือลมที่มันกระแทกศัตรูให้ล้มลงนั่นแหละนะครับจะไม่เหมือนสายฟ้าที่มันทำให้มึนนะครับโอเคครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็จบลงแล้วโอเคเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ